กราบสวัสดีครับท่านผู้ติดตามและท่านผู้ฟังทุกๆท่าน วันนี้ทางรายการเรื่องเล่าตำนาน จะขอหยิบยกนำเสนอเรื่อง อุปนิสัยของคนเกิดปีเถาะ หรือปีกระต่าย ธาตุกำเนิดของท่านคือธาตุไม้ครับ คนเกิดปีเถาะ หรือปีกระต่าย ผู้ใดที่เกิดในปีพ.ศ. 2458 2470 2482 2494 2506 2518 2530 2542 และ 2554 อุปนิสัยของคนเกิดปีเถาะ คนปีเถาะอารมณ์เย็น โอบอ้อมอารี เป็นคนที่ดูเด็ก และมีจินตนาการอ่อนไหว เป็นคนที่มีความสุขที่สุดภายใต้บรรยากาศดีๆ ไม่ว่าจะเป็นผู้คน วัตถุสิ่งของ หรือบรรยากาศที่คุณรู้สึกว่าใช่ ล้วนมีผลกับจิตคุณทั้งสิ้น ในสถานการณ์ที่ทำให้คนอื่นตื่นเต้น คุณจะถอยห่างออกมาดูเชิง เพื่อดูว่ามีอะไรผิดสังเกต คุณไม่ชอบความรุนแรง และการกระทบกระทั่ง คุณไม่ชอบเป็นจุดเด่น ถ้ามีใครมาต้อนคุณให้จนมุม คุณจะไม่ไปต่อกรให้อารมณ์เสีย แต่จะเผ่นแนบไปหาความสบายใจที่อื่น ก็คนมันไม่ชอบเรื่องวุ่นวาย แต่บางทีความรู้สึกปลอดภัยก็ทำให้คุณเสียโอกาสดีๆ การยึดติดกับความคิดที่ว่าอะไรๆก็ต้องปลอดภัยไว้ก่อน ทำให้คุณดูเป็นเด็กดื้อได้เหมือนกัน แต่ถ้าเพื่อนฝูงมีปัญหาอะไร คุณก็จะอยู่ด้วยเสมอ เพราะคุณเป็นคนรักเพื่อน คุณเป็นคนอัธยาศัยดี เรื่องต้อนรับขับสู้ไม่มีใครเกิน คุณซื่อสัตย์เป็นมิตร เข้ากับคนได้ง่าย กับคนที่คุณรัก คุณก็เป็นคนที่น่ารักและอ้อนเก่ง ถ้าคุณรักใครคุณจะเอาใจเก่งสุดๆ เพื่อจะชนะใจคนที่คุณรักให้ได้ จิตใจคนปีเถาะ จะเปราะบางกว่าใครเพื่อน ถ้าความรักมีปัญหาก็ถึงขั้นตรอมใจ ร่างกายผ่ายผอม คุณชอบลองใจ แต่ถ้าพบว่าใช่ คุณก็จะให้ใจเต็มร้อยเหมือนกัน เมื่อมีลูก คุณจะเป็นพ่อแม่ที่เอาใจเก่ง และเป็นห่วงครอบครัวอยู่ตลอดเวลา นักษัตริย์คุณเป็นธาตุไม้ ซึ่งหมายถึงตับ ถุงน้ำดี เส้นเอ็น และดวงตา ความโกรธ ความตกใจ จะทำให้ธาตุไม้แปรปรวน และสุขภาพเสื่อมโทรม กระต่ายกระโดดอยู่ในป่า สำหรับผู้ที่เกิดในปีพ.ศ. 2446 และพ.ศ. 2506 กระต่ายกระโดดอยู่ในป่า มีนัยถึงคนที่ประสบความสำเร็จ คนที่มีดวงกระต่ายกระโดดอยู่ในป่า จะมีสื่อถึงวิญญาณบรรพบุรุษ ถ้าใช้ชีวิตแบบไม่คิดและทำตัวไม่ดี วิญญาณบรรพบุรุษจะโกรธ และลงโทษ ถ้าคุณทำสิ่งดีๆ วิญญาณบรรพบุรุษก็จะดลบันดาลให้คุณได้พบกับความเจริญรุ่งเรือง เรื่องการเงิน คุณมีความสามารถมากพอที่จะประสบความสำเร็จในหน้าที่การงาน และชีวิตครอบครัว แต่ทั้งหมดนี้ก็ขึ้นอยู่กับคุณ ว่าจะปฏิบัติตนอย่างไร เพราะคนในองค์กรจะส่งผลกระทบต่อความก้าวหน้าของคุณมาก ทั้งอาชีพ การงาน และชีวิตโดยรวม พยายามตั้งใจทำหน้าที่ที่ได้รับมอบหมายให้ดีที่สุด และควรให้ความเคารพเกรงใจผู้ร่วมงานคนอื่นด้วย คุณมีบุคลิกที่สะดุดตามากๆ แต่ก็ระวังตัวมากเช่นกัน ให้ระวังความรู้สึกพึงพอใจในรูปโฉมของตัวเองไว้บ้าง และเมื่อคุณพบใครสักคนที่คู่ควร คุณก็จะมีความสุขกับชีวิตคู่ที่ยั่งยืน กระต่ายพระพุทธเจ้า สำหรับผู้ที่เกิดในปีพ.ศ. 2458 และพ.ศ. 2518 เนื่องจากคุณเป็นกระต่ายในตำนานทางศาสนา คุณจึงมีบุคลิกที่ดูมีบารมีน่าเลื่อมใส เป็นคนที่ทำอะไรก็เก่งไปหมด จึงทำให้ชีวิตประสบความสำเร็จได้ไม่ยาก คุณจัดการปัญหาได้ดี แต่ก็เป็นคนหัวแข็งอยู่เหมือนกัน คุณเป็นคนใจบุญ ชอบช่วยเหลือผู้คนที่ยังด้อยโอกาส ไม่ได้มุ่งหวังสะสมทรัพย์สิน เงินทอง และความสำเร็จมากมายนัก ใครต่อใครก็มักจะประทับใจในความมีศีลธรรมจรรยา และการชนกับอะไรที่ไม่เข้าท่าอย่างสุดตัวของคุณ คุณไปอยู่ที่ไหนก็เรียกได้ว่าไม่ลำบาก หรือรอดตาย ใครๆก็รู้สึกเมตตาอยากช่วยคุณทั้งนั้น คุณค่อนข้างจะเป็นมนุษย์สมบูรณ์แบบ แต่ต้องนึกถึงใจคนอื่นเขาบ้าง ไม่อย่างนั้นอนาคตอาจจะต้องสูญเสียความรัก และความเคารพทั้งจากคนรักและเพื่อนฝูง กระต่ายหมายจันทร์ สำหรับผู้ที่เกิดในปีพ.ศ. 2470 และพ.ศ. 2530 คุณเป็นคนเก่งรอบตัว จะทำอะไรก็ทำได้ดีสารพัดอย่าง แต่ไม่รู้ทำไม ไม่รุ่งสักเรื่องเลย คุณเป็นคนอัธยาศัยดี ชอบมีส่วนร่วมกับทุกกิจกรรม ใครจะทำอะไรคุณเข้าไปมีเอี่ยวกับเขาด้วยเสมอ คุณเป็นคนที่ชอบแต่งตัวมาก ภูมิใจกับรูปร่างหน้าตา ชอบให้คนชมว่าแต่งตัวดูดีมีตระกูล ทนไม่ได้เวลาเห็นใครแต่งตัวชุ่ยๆ เผลอๆก็ไปเจ้ากี้เจ้าการกับเสื้อผ้าหน้าผมของคนอื่นเขาอีก คุณชอบบรรยากาศที่ดีมีรสนิยม บ้านของคุณจึงตกแต่งสวยดูดี และอยู่สบาย เรื่องการงานไม่เคยเป็นการบ้านให้รกสมองของคนกระต่ายปีนี้ ก็คุณเป็นคนเก่งรอบด้าน เวลามีงานดีๆ ต้องการฝีมือระดับเซียน ใครๆก็ต้องมักนึกถึงคุณเป็นอันดับแรกทั้งนั้น คุณผูกใจคนเก่ง จึงเป็นศูนย์กลางความสนใจของเพื่อนฝูงเสมอ ส่วนเรื่องความรัก คุณเป็นคนที่มีมาตรฐานสูง คบสนุก อารมณ์ดี ให้อภัยเวลาคนใกล้ตัวทำผิด และมักจะได้คนดีที่สุดมาเป็นคู่ครอง กระต่ายกระโดดออกจากป่า สำหรับผู้ที่เกิดในปีพ.ศ. 2482 และพ.ศ. 2542 คุณชอบผูกมิตร และชอบทำอะไรร่วมกับคนอื่น คุณเป็นกระต่ายใฝ่รู้ มีความอยากรู้อยากเห็นไปเสียทุกเรื่อง แต่คุณก็เป็นคนที่ตกใจง่าย คุณมีสัญญาณเตือนภัยที่ติดตัวมาโดยธรรมชาติ จึงเป็นคนกังวลกับสถานการณ์ได้ง่าย ปกติคนปีกระต่ายไม่ชอบเถียงกับใคร กับคุณยิ่งแล้วใหญ่ ไม่ชอบเรื่องแบบนี้สุดๆ คุณมีนิสัยไม่ชอบเป็นจุดสนใจ ชอบที่จะมีชีวิตลื่นไหลไปแบบสบายๆ และใช้ชีวิตตามแบบที่คุณชอบมากกว่า การงานคุณก็ไม่ได้มีอะไรหวือหวา ค่อนข้างเดินตามระบบที่มีอยู่ แต่คุณก็จะได้เลื่อนขั้นขึ้นสู่ตำแหน่งสูงๆอยู่ดี ใช้ชีวิตไปได้เรื่อยๆ ไม่ติดขัด ด้านการงาน การเงินคงเติบโตขึ้นไปได้ตามลำดับ ถ้าคุณยังทำงานให้กับองค์กรนั้นอยู่ต่อไป และสามารถจัดการปัญหาวุ่นวายต่างๆได้ โดยไม่ลนลานอกแตกตายไปเสียก่อน ส่วนเรื่องชีวิตครอบครัว คุณควรเลือกคู่ชีวิตที่มีอายุมากกว่า เพราะจะทำให้คุณอุ่นใจ และรู้สึกมั่นคง กระต่ายอยู่ในโพรง สำหรับผู้ที่เกิดในปีพ.ศ. 2494 และพ.ศ. 2554 เป็นกระต่ายที่มีความสุขที่สุด เพราะอยู่ในโพรงที่ปลอดภัยที่สุด แต่ขณะเดียวกัน โพรงก็มีข้อจำกัดที่ทำให้คุณยึดติดอยู่กับความปลอดภัย จนไม่กล้าออกไปเผชิญหน้ากับความเป็นจริง ที่แสนจะวุ่นวายของโลกภายนอก เมื่อไม่มีโพรง คุณจะขี้หงุดหงิดกับทุกเรื่อง แม้ไม่มีอะไรเกิดขึ้น คุณก็จะกังวลถึงอนาคต ถ้าคุณทำใจให้ผ่อนคลาย คุณจะพบว่าคุณเป็นคนที่มีชีวิตมั่นคง ปลอดภัยอยู่แล้วทุกวัน กับเพื่อนร่วมงาน คนรัก หรือแฟน บางทีคุณก็ทำตัวเครียดมากไปจนกลายเป็นคนพูดจาขวานผ่าซาก คุณมองว่าการเสนอความคิดเห็นอย่างตรงไปตรงมา เป็นสิ่งที่ถูกที่ควรตามหลักศีลธรรม แต่เมื่อสิ่งนี้มาอยู่รวมกับความหงุดหงิด มันก็คือความก้าวร้าวดีๆนี่เอง น้ำขุ่นอยู่ใน น้ำใสอยู่นอก สักนิดแล้วใครๆก็จะเกรงใจคุณมากขึ้น คุณเป็นคนที่รักอิสระมากๆ แต่ก็แปลกที่ไม่ว่าจะอยู่ที่ไหน คนที่มีตำแหน่งแห่งที่ตรงนั้น มักให้ความเมตตา ส่งเสริม และสนับสนุนคุณด้วยความจริงใจ และในวันนี้การเล่าเรื่องของผมก็ขอจบเพียงเท่านี้ก่อนนะครับ ถ้าใครชอบ ผมก็ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม เพื่อรับฟังตอนใหม่ๆไว้ด้วยนะครับ ขอบคุณที่รับฟังครับ สวัสดีครับ